สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้ผมพามาติดตามเจ้าแมวยักษ์ครับ หรือเจ้าปีศาจไขลานเรา แคท 320 DGC ขับโดยหัวหน้าโจยจอมโหด อ่ะตรงนี้จำกันได้หรือเปล่าครับ ตรงที่ว่า บ้าน ดินสไลด์ ก็เลยมาต้องเอาดินมาใส่ทีหนึ่ง ตอนนั้น ฮิตาชินะซาซิก130เจ้าส้มเช้งเป็นผู้ทำครับ วันนี้เอาเจ้าปีศาจมาเลย โอ้โห ตรงนี้เมื่อก่อนน้ำไม่มีฮะพอฝนตกมา น้ำเต็มเลย พอเต็มแล้วทำไง สุดสิ ดินมัน สไลด์ลงมาฮะยังไม่อยู่ตัวมันยุบตัวลง ก็เลย พาเจ้าปีศาจมาทำการเสริมดินอีกครับ รอบที่แล้วอะทำไปแล้วครับ พอโดนฝนมาปุ๊บ มันก็มีดินสไลด์ลงบ้างยุบตัวลงบ้าง นี่วันนี้มาเสริมอีกครับ เสริมอีกทีหนึ่งเพิ่มความแน่นหนาฮะ วันนี้ไม่ได้เอาเจ้าส้มเช้งมานะ เจ้าส้มเช้งนี่ยังทำงานที่เดิม งานลุยขี้โคลนนั่นแหละทอยดินนั่นแหละที่ผมไปถ่ายให้ดูเมื่อวานนะครับ แต่เป็นเจ้าไก่อบฟางครับเจ้าส้มเช้ง วันนี้ก็เลยนำเจ้าปีศาจมาฮะ มาทำตรงนี้ทำสองคันเลยนะ ออกงานทั้งสองคันเลย ระหว่างแคทกับฮิตาชิ ไม่รู้จะไปหาหัวหน้าทางไหน ติดน้ำ จะเดินไปทางคนใส่เสื้อสีแดงก็เดินอ้อมนี่บอกว่าต้องขยับไปอีกขยับอีก แล้วเอาคันใหญ่มานี่จะเดินไปได้ไหมเอื้อมถึงไหมนั่นน่ะ ดินก็มาจากนี่ฮะนี่ขุดหลุมตรงนี้แหละ ขุดเลยแล้วก็ทอยขึ้นมาครับเอามาใส่ฝั่งนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ว่าจะเดินไปทางนู้น หัวหน้าโจ้ยเดินมาฝั่งนี้ฮะ ดินไม่พอนี่มาทอยดินแล้ว มาล้วงเอาดินนี่แหละฮะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเนาะ โอ้โอ้โอ้มันโดนนะเห็นไหม เอ๊ะมีการเอากิ่งไม้ตวัดมาโดนอีก โอ้ เราอุตส่าห์เดินมาหาจะมาตวัดกิ่งไม้โดนแล้วอีก อ้าว นี่แหละ บอกว่าคนคนนี้อยู่ใกล้ไม่ได้ อาวุธมีรอบด้าน เอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ยสวิงมาซะน่ากลัวเลย เอาแวว ดูนะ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  เอาเข้าไปเอาเข้าไปโอ้ย ดู จะเอาแบบล้มดีๆกับเขาไม่เคยเป็นดูเอาฟาดเอาเลย หรือว่าเห็นว่ามันเป็นต้นไม้อ่อน เนื้ออ่อน เอ้ยผมอยากจะให้ไปฟาดต้นจบกจังเลยมาฆ่าไงพวกไม้เนื้อแข็ง โอ้ยตะครุบเลยพี่น้องเอ้ย ทำแบบธรรมดา ไม่จำ ทำแบบต้องให้คนอื่นเขา ต้องจำแล้วลืมยากดูดิปิดทางหมดเลยแล้วจะไปยังไงเลยเนี่ย นี่ ขวางทางผมเลย ดูเอา ได้ขออนุญาตเจ้าของก็ยังก็ไม่รู้ ล้มเลย แต่คงจะขออยู่หรอกเพราะว่าเมื่อกี้เจ้าของก็อยู่ข้างๆอยู่ และล้มไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะ มีการสวิงหลอกๆทีหนึ่ง ส่วนสุดท้ายเอาจริงๆฮะ โอ้ย เหนื่อยเลย หลบต้นไม้ กลัวโดนจะฟาดโดนหัว อ้าวนี่ดินไม่พอนะครับดินไม่พอล้วงอีก ล้วงเอาไปอีกเอาไปไหนครับนี่นะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย <laughs> ตาย ทีนี้จะเข้าไปได้ยังไงทีนี้ แล้วเขาจะได้ดูหน้างานชัดๆไหม เข้าไปก็เอาดินขี้โคลนเวียงมาเนี่ย สงสัยต้องไปยืนมุมนู้นอีกแล้ว ยืนมุมนี้ไม่ได้หรอก นี่ฮะล้วงเอาดินครับล้วงเอาดิน เอาดินขึ้นไปข้างบนครับไปปูข้างบนอีก มันไม่พอมันไปไม่ถึง โอ้โหเอาเจ้าปีศาจมานี่ไม่ต้องพูดถึง ล้วงลึกๆก็เอาลึกได้จะเอาเท่าไหร่ก็เอาได้ไปเลย สงสัยจะไม่นานหรอกนะ วันนี้ เอาเจ้าปีศาจมา ผมคิดว่าน่าจะไม่เกินอีก2 ชั่วโมงนะ ก็น่าจะเสร็จนะที่นี่ ลืมถามเลยว่าเสร็จจากนี่จะเอาเจ้าปีศาจไปไหนต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวิงมาทีนี่ผมหลอนเลยนะ เดี๋ยวจะถามว่าบุญรอดเล่นยามาหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เหมือนจิตหลอนไปเลย ระแวงไปทั่ว มาหาหัวหน้าจร๊ยนี่ระแวงเลย ต้องมีสติสัมปชัญญะนะ มือนี่ ถือกล้องตานี่มองที่แม็คโครนะฮะมองที่เจ้าปีศาจนะ ว่าจะมาทางรูปแบบไหนต้องวงต้องไวฮะสายตานี่ต้อง ดูต้นทางด้วยว่าทางไหนวิ่งได้บ้างทางไหนหลบได้บ้างนี่เนี่ยสวิงมาเงี้ยอย่าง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 เงี้ย เนี่ย รู้เลยพอสวิงมาไกลๆนี่ต้องมาหาเราแน่ต้องหลบ นี่ก็มาจากฝนตกนะครับวันนั้นแหละที่ว่าตกหนักๆแถวบ้านผม3 ชั่วโมงเต็มๆนะ ดูดิน้ำเต็มบ่อเลยถ้าใครได้ดูคลิปแรกๆที่ว่าเจ้าส้มเช้งมาทำตรงนี้จะรู้เลยว่าลึกไม่ลึกตรงนี้ฮะ นี่ตอนนี้น้ำเต็มเลย เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ เปลี่ยนที่ถ่ายดีกว่าไปถ่ายมุมอื่นดีกว่า นี่ เดินอ้อมมาทางนี้เลย เห็นเราหรือเปล่า อยู่ตรงนั้นมันอันตรายอยู่ตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็อันตรายอีกเหยียถ้าบอมใส่น้ำมานี่กระจายเลยอีกเหมือนกัน สรุปแล้ว ผมต้องซื้อโดรนมาถ่ายดีกว่ามั้งมาหาหัวหน้าจร๊ยเนี่ยถึงจะปลอดภัยกับตัวเองอะ อยู่ตรงนี้ก็ใช่ว่าจะไม่ปลอดภัยนะ ดินมีสิทธิ์ลงน้ำนะ นานคอยดูนะพี่น้องนะคอยดูนะนี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยต้นไม้ไผ่เขาพังหมดแล้ว ไผ่เขากำลังสวยๆ น้ำตรงนี้ลึกด้วยนะ ดินก้อนเดียวก็แหละกระจายได้เลยนะถ้าเหวี่ยงลงมา ใส่น้ำโดนผมแน่ <laughs> คนอะไรก็ไม่รู้ ขี้เล่นขี้แกล้ง ถ้าวันไหนได้แกล้งคนแล้วโอ้โหยิ้มไรแป้นเลยนะ อมยิ้มเลยหัวหน้าเรา โอ้โห เอาซะสุดบูมเลย กลัวดินจะไม่พอเอาซะสุดบูมเลย นี่นะฮะเอาดินมากองไว้ตรงนี้นะ เขย่าแล้ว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  เอาดินมากองไว้ตรงนี้แล้วก็จะเอาดินตรงนี้ ไปใส่ตรงที่คนใส่เสื้อแดงยืนอยู่ครับตรงนั้นแหละ พอใส่เสร็จแล้วก็ ไม่มีอะไรน่าจะจบงานนี้ นี่ แต่งทางแล้ว เตรียมตัวจะเดินขึ้นไปทอยดินแล้วฮะ ผมนี่โล่งอกแล้ว ปลอดภัยแล้วถ้าเดินขึ้นไปอย่างนี้ ปลอดภัยแล้ว นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเหลือแต่ทอยดินไปใส่ตรงมุมนู้นนะ ไม่พอก็เดินลงมาเอาใหม่ แต่ผมคิดว่าน่าจะพอนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับหลังจากโดนแกล้งไปหลายช็อตซะเหลือเกินวันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมสวัสดีครับ